สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อีกหนึ่งวันนะครับพบกันยามเย็นๆกับ น๊อต โซล่าเซลล์ ได้มาติดตั้งแทงน้ำพร้อมกับโซล่าเซลล์นะครับขุดเจาะบ่อบาดาล วันนี้พิกัดสวนแปลงนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอคอนบุรี ตำบลโคกกระชายนะครับอยู่ติดกับเขื่อนลำแฉะ ก็เป็นวันที่สองของการทำงานนะครับผม ตัวแทงน้ำ นุ่นครับสุดสวยนะครับผมชุดนี้แบบมาตรฐาน แล้วก็ตัวฐานนะครับเทพื้นรอบแล้วก็วางเพจเทคานนะครับ ชุดนี้เป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับผม เสาสี่คูณสี่ เหล็กถักสามคูณนิ้วครึ่งนะครับถัง สามพัน ลิตรสองใบ รวมกันแล้วเป็น หกพัน ลิตรนะครับความสูงทั้งหมดอยู่ที่หกเมตร จากพื้นนะครับผมพื้นไปหาตัวตั้งถัง หกเมตรเต็ม แล้วก็เป็นบันไดวนข้างนะครับออกแบบ อย่างสวยเลยนะครับชุดนี้เดินขึ้นง่ายเดินสะดวกเด็กผู้หญิงเดินขึ้นได้นะครับผมมีที่พักอยู่ระหว่างชั้นสอง แล้วก็ ต่อขึ้นด้านบนนะครับด้านบนขึ้นอีกสองเมตรห้าสิบ จากตัวตั้งถังนะครับ ขึ้นไปเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์ รวมกันแล้วจะอยู่แปดเมตรห้าสิบนะครับผมวันนี้พามารับชมบรรยากาศ ตอนช่วงเย็นๆนะครับผม นี่ครับทีมงานกำลังกางเต็นท์หาอุปกรณ์กับข้าวนะครับผมกับแก้ม ตอนช่วงเย็นๆ <laughs> บรรยากาศหนาวเย็นนะครับผมอยู่ที่อำเภอคอนบุรี นี่ครับทีมช่างก็ กำลังเดิน ตัวบันไดนะครับบันได ถึงพักที่สองนะครับวันพรุ่งนี้ก็น่าจะ ต่อขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ได้ตั้งถังนะครับผมก็อาจจะใช้เวลาประมาณ อีกสองวันนะครับก็น่าจะโอเคนะครับน่าจะเสร็จ นี่ครับผมตัวฐานนะครับวันนี้พามาดูตัวฐานหน่อยนะครับเป็น ฐานวางแผ่นเพจนะครับผม นี่ครับแข็งแรง แล้วก็ด้านล่างเราก็จะเทคานนะครับ เทคานล็อกมุมให้นะครับผมแล้วก็ขุดหลุมสี่หลุม แล้วก็เทด้วย ซี แพ็ค นะครับ ซี แพ็ค จะเป็นตัว เทพื้นนะครับผม อย่างแข็งแรงนะครับ นี่ครับใครชอบความมาตรฐาน ชอบความแข็งแรงนะครับไม่ว่าลูกค้าจะสั่ง เป็นรูปแบบไหนนะครับผมเราสามารถออกแบบได้นะครับไอเดียก็ขึ้นอยู่ที่ ตัวช่างด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าด้วยเป็นคนออกแบบนะครับร่วมกันนะครับเราไม่จำกัดว่าจะล็อกสเปค ตามใจช่างนะครับผมแล้วแต่ลูกค้านะครับผมย้ำไว้เลยนะครับจะเป็นเหล็กแป๊บเหล็กกัมวาไนท์ หรือว่าจะเป็นเหล็ก มกนะครับ เราก็สามารถทำได้หมดนะครับผม ความหนาก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับต้องการ หนากี่มิลนะครับผมก็แจ้งมาได้นะครับส่วนราคาก็อาจจะ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ นี่ครับชุดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม สูงมากนะครับตัวนี้ส่งน้ำก็ถือว่าดีนะครับผม ยิ่งแท้งที่เราทำสูงเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งดีนะครับมันจะ ส่งน้ำได้ไกลนะครับพื้นที่เราบริเวณโดยรอบโดยรอบนะครับ สิบไร่ห้าไร่หกไร่เจ็ดไร่นะครับไปได้หมดเลยนะครับ แล้วก็น้ำที่เราบรรจุอยู่ในถังนะครับผม ก็มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน ลิตร สองพัน ลิตร สามพัน ลิตร หรือว่าจะเป็นถังคู่นะครับ ถัง สองพันห้าร้อย ลิตร คู่นะครับหรือว่าจะเป็น ห้าพัน ลิตรคู่นะครับก็มีนะครับผม นี่ครับความกว้างนะครับผม ของฐานก็อยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ เราก็จะไปวาง ด้านบนนะครับให้บาน ออกข้างนะครับทั้งสี่มุมนะครับออกข้างเพื่อที่จะตั้งถัง แล้วชุดนี้จะสำคัญนะครับผมสำคัญ จะติดเครื่องกรองด้วยนะครับ เครื่องกรองน้ำลูกค้า ต้องการเครื่องกรอง แล้วก็ปั่นน้ำขึ้นไป พักด้านบนนะครับเป็นน้ำดี ทั้งสองถังนะครับแล้วก็ปล่อยจาก ตัวด้านบนลงมาใช้งานนะครับผมรดต้นไม้ใช้ในห้องน้ำ ใช้ในตัวบ้านนะครับผมดันเข้าก๊อกน้ำดันสปริงเกอร์น้ำหยดได้เลยนะครับโดยที่เราใช้แรงโน้มถ่วงเหมือนกับประปาหมู่บ้านนะครับ ทฤษฎีเหมือนกันนะครับผมยิ่งสูงยิ่งแรง หรือว่าจะเอาต่อขึ้นไปเป็นแปดเมตรตั้งถังนะครับก็สามารถทำได้ นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ตามหน้างานนะครับผมตามความเหมาะสม นี่ครับพื้นที่โดยรอบ ลูกค้าจะ ยกสวนนะครับจะปลูกสวนปลูกสวนเกษตร แล้วก็จะทำบ้านนู่นครับผม บ้านกำลังเทคานนะครับรอเสา จะใช้น้ำจากจุดนี้นะครับผมทีมงานเราก็มาเจาะ มาเจาะ รูแรกนะครับผมรูแรกไม่รู้ช่างไหนมาเจาะนะครับไม่เจอน้ำ รูสองนะครับเขาก็เจาะอีกไม่เจอนะครับเราก็มามาได้รูสามตรงนี้นะครับเป็นทีมงานของเรา เป็นสเปคบ่อหกคูณสี่นะครับ หกคูณสี่แล้วก็เทกวดเทหินนะครับเพื่อป้องกันดินพังนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่เขาเทกวดเพราะ ว่าอะไรนะครับบางพื้นที่นะครับหกคูณสี่เขาจะไม่เทกวดเพราะว่าหน้างานเป็นชั้นหินนะครับแต่หน้างานตรงนี้นะครับ เป็นเป็นทรายนะครับถ้าเราไม่เทไม่ได้นะครับถึงจะใส่กันพังก็ตามนะครับทรายก็จะ เข้ามาในตัวบ่อบาดาลนะครับ ทำให้บ่อทรุด ส่วนปอกนอกนะครับผมปอกนอกตัวนี้จะเป็นหกนิ้ว เราจะเจาะหกนิ้วนะครับผมไปตลอด แล้วพอเจาะหกนิ้วเสร็จนะครับ ตามจริงๆแล้วถ้าเป็นบ่อเปิดเขาจะ ใส่เฉพาะท่อด้านนอกหกนิ้วนะครับผมด้านในก็จะเป็นดินล้วนลงเป็นรูลงไปนะครับก็มีสิทธิ์ที่บ่อจะพังนะครับ แต่เราจะใส่ท่อสี่นะครับก็คือตรงนี้นี่ครับ ท่อสี่ตรงนี้ก็คือต้องใส่ให้ถึงก้นบาดาลนะครับผม ถ้าตัวนี้ไม่ถึงนะครับผมบ่อมีสิทธิ์ที่จะพังนะครับไม่ใช่เป็นบ่อมาตรฐานนะครับ นี่ครับท่อหกนิ้ว อยู่ด้านนอกแล้วก็บริเวณข้างๆนะครับผมของท่อสี่ก็จะมีในส่วนของกวดนะครับ กวดกองทรายนะครับ กวดกองน้ำนี่ครับ เป็นกวดโรย รอบข้างระหว่างท่อสี่กับท่อหกนะครับผม ป้องกันทรายป้องกัน ดินถล่มนะครับน้ำที่จะดูดใช้งานนะครับผมก็ใส ดูดขึ้นมาใช้โดยที่ว่าสะอาดนะครับแล้วก็มาผ่านเครื่องกรองอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะตั้งอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวรอมารับชมได้เลยนะครับผมสำหรับเครื่องกรอง ทีนี้น้ำเราก็จะสะอาดสามารถกินได้นะครับผมอาบได้แปรงฟันได้นะครับ แล้วก็ใช้จ่ายในบ้านนะครับผม โอ้ทีมงานกางเต็นท์นะครับผมวันนี้ ก่อไฟนะครับเตรียมที่จะ หากับข้าวนะครับผมหุงข้าวกิน แผงโซล่าเซลล์ก็นู่นครับผมพร้อมแล้วนะครับ วางอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็อุปกรณ์ปั๊ม สายไฟนะครับตู้ control ทีมงานเรา เตรียมกันมาหมดนะครับ ปั๊มเตรียมมาสองตัวนะครับเผื่อเผื่อพลาดนะครับผมเผื่อเผื่อกล่องมีปัญหาหรือว่าปั๊มมีปัญหาเราจะได้มีตัวสำรองนะครับที่จะ ติดตั้งลอง test น้ำ test ระบบ ส่วนตัวนี้เป็นแผง mono half cell นะครับ โอเคเลยนะครับ ทีมงานอยู่คนละมุมนะครับวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมารอติดตามนะครับผมติดตามชมสำหรับชุดนี้ ชุดสวยงามนะครับอีกก็ไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอด นำเสนอให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับผมตอนที่ test น้ำ test ระบบ นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากรับชมผลงานเราประจำนะครับก็ติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมกดถูกใจแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับทีมงานน๊อตบ้านนานะครับผม ไปติดตั้งนอกสถานที่ทั่วประเทศไทยนะครับไปทุกที่นะครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการแล้วแต่สั่งเราเลยนะครับ ออกแบบทุกอย่างนะครับเจาะบ่อบาดาลติดตั้งโซล่าเซลล์แทงน้ำนะครับผมครบจบที่เดียวนะครับโดยทีมงานมาตรฐานนะครับหลังการขาย หลังการทำนะครับบริการสองปีเต็มนะครับประกัน ยิ่งกว่าชั้นหนึ่งนะครับผมเวลาเสียยกเปลี่ยนให้ตัวใหม่นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ดเก้า สี่หกเก้าเก้า ร้านน๊อตโซล่าเซลล์นะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ ก็คงจะขอตัวนะครับ เพราะว่าตะวันจะตกดินแล้วนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ